สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรค่ะทุกคน วันนี้เอ็มพาทุกคนไปทำบุญนะคะ อันนี้คือ เอ็มก็ไม่แน่ใจเขาเรียกดอกอะไรเนาะลืมชื่อแล้ว อ่าทำบุญผ้าป่ากันจ้ะที่วัดป่าช้าใกล้บ้านเอ็มเนาะ นี่เลยค่ะ คนมาทำบุญเยอะแยะเลยนะคะ ทุกๆคนเรามาชมกันได้เลยจ้า ไปด้วยกันเลย เดินทางไปชมด้วยกันเลยนะคะ ทุกๆคน คนเยอะมากค่ะทุกคน แต่ก็น้อยกว่าทุกปีปี <laughs> แต่ก็เยอะระดับหนึ่งค่ะ ทุกคนได้อยู่นะ ได้อยู่ค่ะ ไปทุกคนเราไปทำบุญด้วยกันนะ ไปทำบุญด้วยกัน นี่เลยทุกคนนะ สีหน้า สีตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขกันทุกๆคนเลยค่ะ เอ็มปิดเสียงนะคะ ทุกคน เพราะว่าเป็นเสียงดนตรีที่ดังมาก ดังสุดๆเลยค่ะ <laughs> นะ เดี๋ยวผิดกฎเนาะ โอเคนะคะ ทุกคนเดินทางไปดู ไปดูตามร้านทั่วๆไปค่ะ ร้านค้าทั่วไปที่เขามาทำโรงทานกันนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ทุกคน เราก็เดินเลาะกันไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ เอ็มก็พาทุกคนเดินเที่ยวเดินอะไรค่ะ มาทำบุญด้วยกัน มาทำบุญด้วยกัน เป็นวันดีๆนะทุกคนเนาะ ป่า เขาเรียกอะไรนะ ทำกฐินบ้าง ทำผ้าป่าบ้าง อะไรก็ว่ากันไปทุกคน แต่อากาศขอบอกเลยค่ะว่าร้อนสุดๆ ตอนนี้ไม่ว่าจังหวัดไหนก็ร้อนเนาะ ถ้าจังหวัดไหนฝนตกนี่เอ็มดีใจด้วยเลยค่ะ แต่ว่าบ้านเอ็มนี่ไม่ตกเลย ทุกคนไม่ตกเลยจ้า ไม่มีคำว่าตกเลย เด็กเล็กเด็กน้อยเต็มไปหมดนะ พ่อแม่เขาพามาทำบุญกันนะทุกคนนะ โรงทานก็โอเคค่ะ ยี่สิบกว่า สามสิบ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ทุกคน มีทุกอย่างให้เราเลือกเนาะ เราอยากกินอะไรเราก็เดินไปหา แต่ของแบบนี้เราอยากกินเหลือเนาะ เสียดาย เพราะว่าเขาอุตส่าห์ทำมาให้แล้วอะนะ เราต้องกินให้หมด เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอแล้ว นี่เลยค่ะ ทุกคนเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆค่ะ ไปดูผู้คนบ้าง ดูของกินบ้างอะไรบ้างเนาะ ดูบรรยากาศ ตามวัดตามวาค่ะทุกคน <laughs> ดูบรรยากาศตามวัดตามวา เดี๋ยวนี้เราเข้าวัดทำบุญกัน นี่ผัดหมี่กะทินะคะ ทุกคน ผัดหมี่กะทินี่คือน่ากินมากและอร่อยด้วย เอ็มชิมแล้ว ผัดหมี่ทรงเครื่อง เออ ใส่หัวกะทิค่ะทุกคน เคี่ยวหัวกะทิให้เหนียว แล้วก็ใส่เส้นใหญ่หรือเส้นเล็กลงไปนะคะ เอ้ย เส้นเล็กกับเส้นหมี่จะอร่อยนะทุกคน จะอร่อยมาก นี่ค่ะ ดู คุณดงคุณยายเต้นสนุกสนานเฮฮาเลยค่ะทุกคน ความสุขของคนแก่ๆเนาะ เป็นภาพที่น่ารักนะคะทุกคน เป็นภาพที่น่ารักมากๆ เดี๋ยวเราจะได้เห็นมโนราค่ะ รำมโนราทางภาคใต้ ตอนแรกเอ็มว่าจะไม่ปิดเสียงแล้วแหละทุกคน แต่ว่าปิดเสียงดีกว่าเนาะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันค่ะทุกคน ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกัน ให้ภาพเล่าเรื่อง ว่าเป็นยังไงนี่โรงทานแต่ละโรงนะคะ ก็ยังไงเอ็มก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยจ้านี่รำมโนราสวยมากค่ะทุกคน สวยจริงๆค่ะ อ่า เราก็ไปดูน้องแล้วเราก็มีน้ำใจให้น้องหน่อยเนาะมีเป็นค่าครูน้องอะไรก็ว่ากันไปเล็กๆน้อยๆสิบบาทยี่สิบบาทเขาไม่ได้ว่าเราหรอก เนี่ย โอ้โหตัวอ่อนช้อยมากทุกคนขอบอกเลย จัดได้ดีนะพูดถึงอ่ะจัดได้ดีค่ะทุกคน บรรยากาศก็โอเคค่ะทุกคนนะคะเรามาทำบุญด้วยกันรับพรด้วยกันนะคะทุกๆคน เดี๋ยวคลิปหน้าเอ็มจะพาไปดูอะไรรอติดตามกันนะคะทุกๆคนฝากเป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะทุกๆคนบ๊ายบาย จบภาพด้วยการรำมโนรานะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ